สวัสดีค่ะทุกคนครูดวงใจนะคะ ผู้นำหลักแสนในระบบ TSW นะคะ TSW กับครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ วันนี้ครูดวงใจนะคะ อยากจะมาแนะนำนะคะสำหรับใครที่เริ่มต้นขายของออนไลน์ ตกงานบ้างหนูไม่รู้ว่าหนูต้องทำอะไรบ้างหนูไม่มีตังค์แล้วเนี่ยหนูไม่มีตังค์จะใช้แล้วเนี่ยครูหนูมีเงินก้อนสุดท้ายนะคะ อย่างน้อยนะคะ เงิน 390 บาท 399 บาทของคุณนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้แน่นอนค่ะ 399 บาทอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนะคะ ให้มีกำไรหลักแสนก็เป็นไปได้นะ ถ้าคุณตัดสินใจนะคะ วันนี้ครูดวงใจอยากจะแนะนำคอร์สนี้นะคะ คอร์สนี้ที่แบบว่าบอกเลยว่าบอกตั้งแต่การเริ่มต้นขายของออนไลน์ เริ่มต้นรูปโปรไฟล์ชื่อนะคะ คือบอกหมดนะ Facebook ปิดการขายได้อย่างไร หรือไปสร้างรายได้ใน TikTok ได้อย่างไร ไปสร้างรายได้ใน YouTube ได้อย่างไร ซึ่ง YouTube เราก็เล่นทุกวันอยู่แล้ว เราก็เล่นอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วถูกต้องปะแล้วทำไมต้องจ่ายอินเทอร์เน็ตฟรีๆทำไมไม่มาสร้างรายได้อะถูกต้องปะ เออนะคะ TikTok ก็เป็นแบบฟรีๆเหมือนกัน หรือถ้าวันนี้ใครที่มีทุนอยู่แล้วหนูอยากจะยิง ad แต่หนูก็ยังยิง ad ไม่เป็นนะคะ ยังยิง ad ไม่เป็นยังทำไม่เป็นนะคะครูดวงใจก็เป็นคนหนึ่งที่พยายามเรียนมาตลอดนะยิง ad แต่ทำไม่เป็นนะคะ แต่พอมาเรียนในคอร์สเนี่ยคือทำง่ายมากทุกคนจริง คือก็สอนง่ายมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ผลลัพธ์คนที่ได้เรียนคอร์สเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน
บอกได้เลยว่าผู้ใดที่ได้เรียนคอร์สนี้โคตรของโคตรของโคตรโชคดี
โหคือบอกเลยว่าว้าวมากๆเลย อยากให้ทุกคนนะคะ ได้เข้าไปสัมผัสและเรียนรู้เองค่ะ
ครูผู้นำทุกท่านสอนจากประสบการณ์ตรงค่ะ ไม่มีกั๊กเลยค่ะ
คอร์สนี้จำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่คุณควรที่จะเอาตัวเองเข้าไปเรียนรู้นะคะ เพราะในคอร์สนั้นโคตรตื่นเต้นโคตรสนุกและ ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ไม่เคยนะคะทำออนไลน์ไม่เป็นเลยนะคะ อยากมีรายได้บนโลกออนไลน์ Facebook TikTok นะคะ YouTube นะคะ ยิง ad ปิดการขายขั้นเทพมีสอนทุกอย่างค่ะทุกคนคะเรียนแล้วสามารถที่จะสร้างรายได้ได้เลยจริงๆค่ะ
เราได้ไปเรียนรู้ทุกสื่อโซเชียล
รู้สึกว่าครูสอนละเอียดมากเหมือนจับมือเราทำเลย
สำหรับใครที่เป็นมือใหม่เริ่มต้นทำบนโลกออนไลน์ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ ในคอร์สมีบอกหมดเลยมีสอนหมดเลยนะคะ
สอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิตแน่นอนนะคะ
พอเข้าไปเรียนแล้วทำตามปรากฏว่าเฮ้ยผู้ติดตามมันเพิ่มขึ้นทุกคนมันสุดยอดคอร์สมากเลยนะคะ
แค่มือถือเครื่องเดียวคุณก็สามารถสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านได้บนโลกออนไลน์ถ้าคุณได้เข้าไปเรียนไปจับเทคนิคนะคะ
ใครยังทำไม่เป็นสามารถที่จะเรียนรู้และทำได้เลยนะคะ
สอนตั้งแต่เริ่มต้นจนเราเป็นทุกอย่าง
ครูผู้สอนนะเขาได้สอนคุณนะคะคุณเอาไปปรับเปลี่ยนใช้ได้เลย
สอนง่ายเข้าใจง่ายก็คือพอเรียนเสร็จแล้วทำได้เลยทันที
ค่ะถามว่าครูเนี่ยรู้เรื่องโลกโซเชียลหรือยังรู้แล้วค่ะแต่ถึงคุณจะมีความรู้อยู่แล้วแค่คุณเข้ามาเรียนนะคะได้เพียงแค่1เทคนิคออกไปซึ่งเทคนิคนี้คุณอาจจะไม่เคยได้เรียนที่ไหนมาก่อน
เราได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่เราไม่รู้เราเรียนรู้ได้อีกค่ะนะคะจากคอร์สนี้
แต่พอเขาเรียนปุ๊บเนี่ยมันมีจุดบางจุดจุดนี้ต้องทำให้เหรอต้องเอาไปทำเอาไปเติมเอาไปแก้ไข
สิ่งที่เฮาควรจะแก้ สิ่งที่เฮาจะต้องปรับปรุงอ่ะเฮาฮู้เลย จุดอ่อนเฮาแบบใดเฮาจะต้องแก้ไขจุดใดคอร์สนี้ให้คำตอบทุกอย่างเลย
ครูถ่ายทอดปุ๊บนะคะ เราเข้าใจเราสามารถเอาไปลงมือทำได้
ไม่ว่าคุณจะอยู่แบรนด์ไหนค่ะ คุณสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ เพราะแต่ละครูสอนเนี่ยโอ้โห บอกเลยขั้นเทพ
ราคาหลักร้อยนะคะ แต่คุณภาพคุณค่านี่หลักล้านเลยทีเดียว
เป็นยังไงบ้างทุกคนเห็นไหมทุกคนที่ได้เรียนคอร์สนี้บอกเลยว่าราคาหลักร้อย แต่คุณภาพหลักล้านเพราะสอนหมดทุกอย่างนะคะแล้วคนที่มาสอนใน TikTok ก็เป็นนะคะ creator นะคะ TikTok ในประเทศไทยด้วยนะคะไม่ใช่ธรรมดานะคะไม่ใช่คนธรรมดานะคะที่มาสอนคุณนะคะก็สอนคุณแม้กระทั่งการปิดการขายแม้กระทั่งการหาลูกค้า เปลี่ยนผู้ติดตามให้เป็นลูกค้าได้อย่างไรนะคะคุณจะต้องไปเรียนเองแล้วนะคะในคอร์สนี้นะคะมูลค่าแค่ 399 บาท ได้ของขวัญด้วยนะคะมูลค่า 503 บาทนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากเท่ากับคุณได้เรียนฟรีนะคะ แล้วก็ในคอร์สนะคะ วันนี้เริ่มเรียนนะคะ ทุกคนเหลือเวลาอีกประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ใครทันใครได้เด้อ